รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียวและเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉัน
เราเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราไม่ได้
อย่างไม่เคยรัก
แต่เลือกที่จะวางเขาไว้ตรงไหนที่จะเบียดเบียนหัวใจเราน้อยที่สุด
รักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
ที่นี่ที่ไหน ทำไมฉันถึงมาใส่ชุดนี้
อ้าวแม่วันทองเจ้าตื่นแล้วหรือ พี่เป็นห่วงเจ้าแทบแย่จู่ๆเจ้าก็เป็นลมล้มลงไป
เจ้าพูดว่าอะไรนะ แม่วันทองอะไรกัน
ก็เจ้าแย่งไรแม่วันทอง เจ้าเจ็บเจ้าปวดตรงไหนลือ
เออเปล่าจ้ะ พี่ชื่อขุนแผน เออพายแก้วใช่หรือไม่
ใช่จ้ะเจ้ามีกระไรลือ
เออเปล่าจ้ะ
แม่วันทองพี่มีเรื่องจะบอกเจ้า วันพรุ่งพี่ได้รับราชโองการให้ไปรบที่เมืองเขาดอกไม้ คราวนี้พี่ต้องไปหลายวัน พี่จะฝากเจ้าดูแลแม่พี่ดูแลบ้านเรือนของพี่ด้วยนะ
ได้จ้ะพี่ ฉันจะดูแลที่นี่เป็นอย่างดี พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ
จ้ะแม่วันทองพี่ขอบใจเจ้ามากนะ พี่รักเจ้ามากแม่วันทองของพี่
จ้ะพี่แก้ว ฉันก็รักพี่แก้วเหมือนกันนะจ๊ะ ฉันจะรอพี่แก้วกลับมา พี่แก้วรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะจ๊ะ
ลาวทอง เจ้ากลับเรือนรับอรุณกับพี่นะ
เจ้า อ้ายแก้ว น้องจะปิ๊กเฮือนกับอ้ายเจ้า
พี่สายทองจ้าเราเก็บมะนาวไปตำน้ำพริกกันดีไหมจ๊ะ
ดีจ้ะพี่ว่ามะนาวอ่ะหลังบ้านเรามีแต่ลูกโตๆเลยนะจ๊ะ
ใช่จ้ะผักเราปลอดสารพิษด้วยนะจ๊ะพี่
อ่ะเดี๋ยว ใช่เดี๋ยวเราเก็บมะนาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บผักกันต่อนะ
ได้เลยจ้ะ
โอเคอืมพี่ว่าตรงนั้นก็มีนะ
ตรงไหนจ๊ะ
ข้างล่างก็มี
แม่วันทองจ้าแม่วันทองจ๋า
นี่มันเสียงพ่อช้างอยู่แม่วันทอง
แม่ทำอะไรกันหรือ
พ่อช้างเจ้ามาทำอะไร
นี่แม่จะทำกับข้าวกันหรือ
ใช่จ้ะ
ข้าขอไปกินบ้านแม่ได้เถอะ
ข้าเป็นหญิงที่ออกเรือนแล้วจะให้ชายอื่นมากินด้วยไม่ได้นะจ๊ะ
งั้นข้าขอกอดแม่หน่อยนะ
ไปกันเถอะ ไม่ได้จ้ะ
แม่วันทองอีกพ่อช้าง
ไปกันเถอะแม่สายทอง
แม่รอข้าด้วย
โอเคปะ
แม่ลาวทอง เดี๋ยวเจ้าไปพักที่เรือนของพี่ก่อนนะ
เจ้าอ้ายแก้ว
พี่แก้วพี่แก้วกลับมาแล้วหรือจ๊ะ พี่แก้วกลับมาแล้วหรือจ๊ะ พี่แก้วพี่แก้วกลับมาแล้วหรือจ๊ะฉันคิดถึงพี่แก้วเหลือเกินจ้า
จ้ะแม่วันทองพี่ก็คิดถึงเจ้า
เอะอะเสียงจริงแม่ เดินเบาๆก็ได้แม่สายทอง
จ้ะแม่ทองประสี
อ่ะแก้วมาเหนื่อยๆไปอาบน้ำอาบท่าไปลูกเดี๋ยวแม่ให้คนไปนวดผ่อนคลายให้
จ้ะแม่
พี่สายทองจ๊ะเราไปทำกับข้าวให้พี่แก้วกันกินดีไหมจ๊ะ
จ้ะ ได้จ้ะไปเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันแม่วันทอง
ได้จ้า
เอ็งเป็นใครเอ็งมาที่เรือนนี้ได้อย่างไร
ข้าเป็นเมียอ้ายแก้วเจ้า
เมื่อกี้เจ้าว่าอะไรนะไหนลองพูดอีกที
ข้าเป็นเมียอ้ายแก้วเจ้า
เจ้าอย่ามาพูดปดนะ
อ้าวเนาะนวดลูกข้าดีๆนะ มันเพิ่งกลับมาจากรบ อ้าวเป็นยังไงล่ะพ่อแก้ว รู้สึกดีหรือไม่
จ้ะแม่ ฉันรู้สึกผ่อนคลายหายเหนื่อยมากเลยจ้ะแม่
ดีแล้ว
ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ
เอาเลยแม่วันทองตบเลย
ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ
หยุดข้าบอกให้หยุด เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าแม่ลาวทอง
ข้าเจ็บเหลือเกินเจ้าไอ้แก้ว
แม่วันทองนี่เจ้าทำอะไร
ข้าไม่ทำอะไรผิด
ก็พี่เห็นอยู่ว่าเจ้าทำร้ายแม่ลาวทอง
นี่พี่ไม่เชื่อฉันหรือ
ใช่เพราะพี่เห็นว่าเจ้าทำอะไร
ใครจะอยากเป็นคนไม่ด
แม่วันทองรอพี่ด้วย แม่วันทอง
ี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเรา
แม่จ้าแม่จ๋าแม่ไปอยู่กับฉันเถอะนะ
หลายใจ
ปล่อยนะพี่ช้าง
แม่จ๋าแม่ไปอยู่กับ
พี่ช้างทำอะไร
เกลียด
ฉันเถอะ
จ๊ะ
ตัวเองจริง
ไป กลับเรือนฉันเถอะนะ
ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว
ช้าง
และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ
เอ็งพาแม่วันทองไปซ่อนที่ใด
อีแก้วเอ็งมาโวยวายอะไรบ้านข้าวะ
มันก็คงจะเป็นความรัก
แม่จ้าแม่ออกมาสิออกมาบอกมันซะว่าแม่จะอยู่กับฉัน
ที่ใฝ่ ฝัน
แม่วันทองกลับมาอยู่กับพี่นะ
ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา
พี่กลับไปเถอะพี่แก้วฉันเลือกที่จะอยู่กับพี่ช้าง
คนที่มองว่าฉันสำคัญ
เอ็งออกไปซะไอ้แก้วนี่บ้านข้าข้าจะอยู่กับแม่วันทองสองคน
คนที่รักฉัน อย่างไม่เคยรักใคร
เหตุใดเจ้าจึงปล่อยมือจากพี่เช่นนี้แม่วันทอง
แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ
พี่เลือกที่จะเอาคนอื่นเข้ามาพี่เป็นคนปล่อยมือฉันไปก่อนเองนะ กลับไปเถอะพี่แก้วฉันเลือกที่จะอยู่กับพี่ช้างจ้ะ
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
ไม่นะแม่วันทองเจ้าต้องกลับมาอยู่กับพี่นะแม่วันทองของพี่
กลับไปเถอะพี่แก้วฉันรักพี่ช้างจ้ะ
คนมีคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว
ไปเถอะแม่เข้าบ้านเราดีกว่า ปล่อยให้มันโวยวายหน้าบ้านคนเดียวเถอะ
แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม
พี่คะ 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 พี่เป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นไหมเอ่ย
พี่เป็นไรไปคะ
พี่ค่ะเป็นลมพวกเราตกใจมากเลยค่ะ
ค่ะดีนะคะที่พี่คนนี้มาอุ้มพี่ไว้ข้างในไม่งั้นแย่เลย
ขอบคุณน้องมากนะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ
ผมว่าพวกเราไปทานข้าวกันดีกว่านะครับ ลุงแหลมและชาวบ้านที่โฮมสเตย์บ้านพุเข็มได้เตรียมอาหารไว้รอเราแล้วทั้งหอมทั้งน่ารับประทานมากเลยครับ
อืมงั้นเราไปดีกว่าครับ
ครับ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่ดีผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันได้ยอมสองใจเพราะรักเธอ